ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง16 สิงหาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทาง เด่น ล่างแบบ3ตัวนะมอน271 271ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้ว ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมไปนี้เด่น10หน่วย แบบ4ตัวนะ3 7 8 9 3 7 8 9นะท่านผู้ชม เด่น10หน่วยบนราศีกรกฎนะ3 7 3 7 8 9ท่านผู้ชม อดีตที่แล้ว8 2 3 4นะ เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่าน2หลักน้อย ก็ เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้ ต่อไปครับผม ใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม2แถวจับคู่ล่าง20ผ่าน06ผ่าน91ผ่าน26ผ่านเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม จับคู่เอาเองนะ90 93 94 95และก็0 0 0 3 0 4 0 5 1 2ทุกที1 0 1 3 1 4 1 5 2 0 2 4 2 5นะ ก็ เน้น10 13 14 15ท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่ล่าง จับคู่ล่าง2สูตร จับคู่ล่าง2สูตร แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ฝั่งซ้าย9012ฝั่งขวา0345เด่น1ตัวเดียวนะ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้ว วิ่งตัวเดียวผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียวนะจับคู่1013 1415ท่านผู้ชมนะอดีตที่แล้วเด่น5 58 59 50 51ผ่าน50นะ อดีตผ่าน ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง เพน ก็แบ่งปัน1 3 4 6 1 3 4 6นะ ก็แบ่งปัน4ตัวนะ4ตัวเนาะ ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้ว2 4 5 7ผ่าน5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 3 4 6นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมชุดเต็ม ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวคู่58 59 50และก็ คู่6 6 8 6 9 6 0 4 5 9 8 5 6 2 9 5 6 8 9นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน เอ็กไก่เจ้าของแนวทาง ต่อไป ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ10บน แบ่งปันดับ2แบ่งปันดับ2ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แบ่งปันดับ2ตัวเดียว ต่อไป ครับผมใบนี้10บนแบบ5ตัว10บนแบบ5ตัว ก็แบ่งปัน78015 78015แบ่งปัน5ตัวนะ แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น10หน่วยบนแบบ4ตัวนะ เด่น10หน่วยบน3 7 8 9 3 7 8 9 10หน่วยบนแบบ4ตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ครับบุตร แบ่งปันเด่นล่าง4ตัว1 3 6 9 1 3 6 9นะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 3 6 9 4ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม อดีตผ่านนะ ใบนี้ครับราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ก็แบ่งปัน4ตัว110หน่วย6 8 9 0 6 8 9 0นะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 8 9 0แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณานะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง แบบ5ตัวท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างแบบ5ตัว อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 8 9 0 4 7 8 9 0 4 7 8 9 0 4 5ตัวท่านผู้ชม แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง3ตัววุฒ913 913อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้ว ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันอดีต50ผ่าน2ตัวล่าง และก็285ก็ผ่านแบบคูณ6ประตูนะ ผ่านแบบคูณ6ประตู ต่อไป แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปัน เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งนะ หลักร้อย2 3 4เด่น7 3ตัว283 473 482 492 8382 7372แล้วก็ชุดเต็ม2ตัว0 1 3 1 4 1 5 1 9 1 9 5 2 4 2 5ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้110หน่วยใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว x นัน3เที่ยว สรุปแล้วผ่านครบ153ก็ผ่าน23ก็ผ่านนะ78ก็ผ่านเที่ยวละตัวนะสรุปแล้ว ผ่านครบเลย528และก็28นะ แนวทางใหม่นี่ครับผม เบ่งปันอีกแล้ว53 56และก็01แนวทางใหม่นี่ครับชู5นะ ตัวต่างก็คือ3610นะ จับชุด550 551 560 561 350 351 360 361 50 51 60 61ต่อไป ครับผมใบนี้เด่นล่าง เด่นล่าง อ.พี 3สูตรนะท่านผู้ชม สู่ฝั่งขวามือวิ่งบน วิ่งล่าง2 4 5หลักหน่วยล่าง7 8 9 0 4แล้วก็วิ่งบน5กับ7นะ วิ่งบน5กับ7สูตรล่าง2สูตรแล้วก็สูตรบน1สูตรนะ อ.พี เบ่งปัน ให้พิจารณา ต่อไปชวรูด เบ่งปันแนวทางเด่นล่างนะแนวทางเด่นล่าง0 1 2 3 4 0 1 2 3 4เบ่งปัน5ตัวนะ เบ่งปัน5ตัวให้ พิจารณา0 1 2 3 4ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่างแบบ5ตัว เด่นล่างแบบ5ตัวนะ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6นะ เบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อไปครับผมใบนี้ ทวันแนวทาง2ตัวล่างนะ แบ่งปันครบ2ตัวล่างจับชุด1 2 3 5 6 7 9 1 2 3 5โทษทีครับ6 7 9นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวจับคู่นะ จับคู่นะเคปหน้าจอได้เนาะ1 2 1 3 1 5 1 6 1 7 1 9 2 1 2 3 2 5ก็ไล่ไปนะเคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ ท่านก็เอา1 2 3 5 6 7 9สลับจับคู่ให้ พิจารณา ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม